สุขภาพดีต้องผลิตเอง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักครับ วันนี้เราจะมาปลูกคะน้ากันนะคะน้าอินทรีย์นะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนๆ มาลงกระถางดำกันนะ เราต้องทยอยทำนะเพื่อนๆ มีเนี่ยชุดเนี้ยทำไปชุดหนึ่งนี่นะ ตรงนู้นก็มีนะทำไปชุดหนึ่งนะ คือถ้าเราทยอยทำเนี่ยเราก็จะมีผักกินต่อเนื่อง แต่ถ้าเราลงทีเดียว ยี่สิบสามสิบ ต้นเนี่ย เวลาโตพร้อมกันนะ ทานไม่ทัน กินไม่ทันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ วิธีทำนะง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะ ก็เหมือนเดิมทำคนเดียว ตั้งกล้องก่อนนะเพื่อนๆนะทำไปก็วัดดวงไปว่าคลิปมันจะต่อเนื่องไหมอยู่ๆบางทีคลิปก็หลุดก็มีเพื่อนๆ เสียงหายก็มี แต่ว่าเมื่อกี้ก็ลองเทสดูแล้วนะ ก็โอเคอยู่นะ ก็วัดดวง เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะเพื่อนๆ เตรียมไว้แล้วนะ เดี๋ยวนะ อย่างนี้จะมองเห็นไหม เอาแบบนี้ดีกว่านะนี่โอเคนะ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ ไม่มีเคมีเลย มีแต่หญ้ากระถิน ดินหมัก พวกนี้นะเพื่อนๆ ดินเราก็ใช้ดินหมักนะเพื่อนๆนะ เนี่ยดูดิ ดูหญ้าในแปลงเพาะดิ โตไวกว่าผักอีก แม่หญ้านี่เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ น้ำก็อาศัยน้ำจากที่เราลด แล้วก็ปุ๋ยปลาหมักมันโตโตเร็วกว่าผักนะ เราจะใช้ดินหมักนะเพื่อนๆ เราหมักดินเนี่ยนะ เราก็ใส่มะพร้าวสับไปแล้ว แต่ว่าเวลาเราจะมาใส่กระถางดำเนี่ย เราก็ลองดูนะ มันหนักนะ มันหนักก็แสดงว่าดินมันอาจจะเยอะ แน่น เดี๋ยวเราจะผสมมะพร้าว มะพร้าวสับนะ ที่แบบดิบๆนะ ไม่มีการล้างน้ำแช่น้ำนะ ให้มันเบาหน่อย เพื่อนๆดูสีแล้วกันว่ามันจะงามไหมก็ลองมาดู มาลองดูกันนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย อืม ดูสีของดินแล้วกัน ผักน่าจะชอบนั้นเนี่ยดูแล้วกันนะ แต่ว่ามันน่ะหนักอยู่ มันหนักเราก็ผสมลงไปหน่อย เอามะพร้าวสับผสมลงไปเพื่อให้เขาโปร่งเขาเบานะ แต่ในนี้มี มีแกบดิบ แกบดำมีอยู่แล้ว แล้วก็น้ำปลาหมัก ลำนะ เราหมักไปแล้วนะ ใช้ดินหมัก ส่วนใหญ่จะที่นี่จะใช้ดินหมักนะเพื่อนๆ ถ้าเราคิดว่ามันหนักไป เราก็เอานี่มะพร้าวสับ มองเห็นเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆ รอบที่แล้วก็ทำไปแล้วนะนี่มะพร้าวสับนะเพื่อนๆถามว่าใส่เยอะไหม ก็ดูแล้วกันเพื่อนๆเนี่ยเยอะหรือเปล่า ดูนะ คือไม่ต้องไปเป๊ะๆหรอก เราก็ลองผสมดู เอาให้ดินมันโปร่งอ่ะเพื่อนๆลองผสมดูว่า กะดูว่ามัน ผสมแล้วมันจะพอไหม มันจะเบาไหมเวลาใส่นะ ดินหมักนะดินหมักอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือปุ๋ยเคมีไม่สนใจไม่เอา เพราะเคมีระยะยาวมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะเพื่อนๆแล้วก็ เคมีผักมันโตไวจริง ไม่เถียง แต่ว่าต้นจะใหญ่เท่าอินทรีย์เปล่าไม่รู้นะ ถ้าเพื่อนๆมีคลิปที่ว่าทำเคมีแล้วต้นใหญ่ๆโลสองโลนะเอามาให้ดูหน่อยนะเพื่อนๆนะอยากเห็นจังเลย แต่อินทรีย์เขาทำมาแล้วต้นละสองโลสามโล สูตรนี้เป็นของท่านอาจารย์ธงชนะพรหมินะ ปุ๋ยปลาหมักอะไรก็ท่านก็เป็นคนคิดนะเราไม่ได้คิดเองนะ เพราะมันเสียเวลาอายุมากแล้วมันนั่งคิดลองนู่นลองนี่ เขาทำดีแล้วเราก็มาลองทำปรากฏว่ามันดีจริงๆเออ ดูแล้วเอาหน่อยนะเพื่อนๆนะเรากะด้วยสายตา ไม่ต้องไปแบบนักวิชาการเป๊ะๆหรอกนะ กะเอา มันจะได้ไม่ดูแล้วไม่ยุ่งยากไม่งั้นดูแล้วโอ้โหมันยุ่งยาก ตวงวัดช่างอะไรงี้มันไม่จำเป็นนะผมว่านะ เท่าที่ประสบการณ์ที่ทำมานะ ไม่จำเป็นเลย นี่นะ มันอยู่ที่ความพอใจของเราไง ก็ใส่กระถาง นี่เตรียมมาใกล้ๆเลยเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่ออีก อะไรก็ไม่พร้อมอะไรก็ไม่พร้อม คลิปหลังๆนี่เราก็พยายามทำให้พร้อมที่สุดแล้วนะเพื่อนๆนะ ดูนะ กระถางใหญ่เราหมดแล้วนี่กระถางใหญ่นี่กระถางเล็กกระถางเก่านะ ก็ จำเป็นต้องใช้แบบนี้ไปก่อนแล้วเพื่อนๆ เพราะว่า ถ้าจะกระถางใหญ่ต้องไปซื้ออีก ช่วงนี้สงกรานต์ด้วยพรุ่งนี้ก็จะสงกรานต์แล้วพรุ่งนี้ก็สิบ สิบสามนะวันนี้สิบสอง เมษาหกเจ็ดนะเพื่อนๆ ดูนะเพื่อนๆนี่แหละสไตล์คนซ่อมรถนะก็ทุกทีก็ทำแบบนี้นะ ไม่มีอะไรที่ผิดแปลกไปจากนี้เลยประมาณนี้ทั้งนั้นเลย ไม่เคยยุ่งกับเคมีเลยนะเออแล้วก็ แมลงก็ไม่มีด้วยนะเพื่อนๆมันฟุกก็บอกก็ไม่รู้นะหรือว่าเราปลูกน้อย ก็ ติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันว่า ถ้ามันมีปัญหามันจะเป็นอะไร เพื่อนๆอยากให้ทำอะไรก็ลองบอกมานะเผื่อว่า จะลองทำอย่างอื่นดูบ้างเพราะว่าทำแบบนี้บ่อยๆเพื่อนๆก็อาจจะเบื่อ แต่คนทำไม่เบื่อนะเพราะว่า ถึงทำบ่อยๆสูตรมันก็จะปรับไปเรื่อยนะไม่มีอะไรตายตัวนะเพื่อนๆ ดินหมักนะ แล้วก็รอบนี้เป็นคะน้านะเพื่อนๆ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอย่างอื่นเลย นี่นะ ได้กี่กระถางแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า เอาซะห้าก่อนนะเพื่อนๆนะ แล้วเดี๋ยวผมไปทำต่อ ดีไหมดีไหม น่าจะได้แค่ห้ากระถางหกกระถางเดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวมันจะ มืดสักก่อน ไม่พอนี่ไม่พอปล่อยไป ไม่พอเราก็ปล่อยไป แล้วก็ รดน้ำ น้ำเตรียมไว้แล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนนะคลิปเดินหรือเปล่า อ๋อเดิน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 อยู่ เอาสักห้าก่อนแล้วกัน หรือว่าจะเอาทีละห้าครั้งละห้าดีเพื่อนๆหรือจะเอาสิบเลยเดี๋ยวลองดูก่อนนะ ลาดไปลาดไป ให้แฉะๆไว้ก่อนเพราะว่า ดินมันแห้ง ลาดไปเลยเยอะๆนี่น้ำเปล่านะเพื่อนๆยังไม่ได้ใส่อะไรนะ โอ้โหลืมไปอย่างนึงเพื่อนๆ โทษที ลืมใส่ปุ๋ยหมักพืชสดดูสิเตรียมไว้แล้วนะนี่ เอาไงดีล่ะ เดี๋ยวใส่ทีหลังก็ได้เนี่ยเตรียมมันแล้วลืมจนได้เลย กลัวว่าคลิปจะยาวเกินก็ดูดิลืมนั่นลืมนี่เอาแล้วไม่ใส่แล้วเดี๋ยวมาใส่ทีหลังดีกว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่แล้วค่อยมาใส่อันให้ดูดีกว่าเนาะ ลืมลืมลืมดูสิ เกี่ยวกับว่าเรามันอายุมากแล้วมั้งลืมนั่นลืมนี่ นี่นะ ง่ายๆเลยเนี่ย ปุ๋ยยังไม่ต้องใส่ดินหมักอย่างเดียวแล้วดินหมักก็มีปุ๋ยในตัวนะ เลือกเอาเลยต้นสวยๆลืมจนได้ลืมจนได้นี่ ลงไปลึกหน่อยก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าต้นยาวยิ่งต้องลงลึก เพราะว่าถ้าไม่ลึกเดี๋ยวเวลาเขาโตต้นมันจะล้มนะ มองเห็นนะ ขุดหลุมลึกหน่อยก็ได้ ฝังลงไปเลย เนี่ยรากเขาเริ่ม เดินละเราจะต้องย้ายเขาแล้วเพื่อนๆฮึบ นี่ แค่นี้เองไม่ยากนะเพื่อนๆนะทำทำมาให้ดูหลายคลิปแล้วนะ แต่รอบนี้ไม่ได้ผสมปุ๋ยดูสิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำรอบหน้าทำผสมปุ๋ยลงไปด้วย ปุ๋ยเราก็เตรียมแล้วลืมจนได้ นี่ ต้นนี้แห้งเลย โอ้จะรอดไหมเนาะ แห้งเลยลองดู ไม่รอดก็ปลูกเสริมปลูกแซม นี่ สาม ขนาดรดน้ำทุกวันมีบางหลุมยังแห้งนะเพื่อนๆมัน หลงหูหลงตาไปได้ โอ้ต้นนี้ยาวมากเลยเดี๋ยวต้องลงลึกหน่อยถ้ายาวมากต้องลงให้ลึก ก็ตาม ตามสภาพนะเพื่อนๆอืมต้นนี้ยาวมากเลยเอาลงไปลึกๆเลยนี่ กบลึกๆ ถ้าเขารอดเดี๋ยวเขาจะได้ รากมันจะได้ไม่โผล่ไง ในอีกต้นเดียวนะ ต้นนี้เหลืองไม่เอาดีกว่าเอาต้นที่มันไม่เหลือง อืมโอ้โหต้นนี้ก็แห้งจ้ะ แห้งเลย โอ้โห เก่งนะนี่เขายังไม่เขายังรอดได้ขนาดดินรากแห้งเลยนะนี่ ลงมานี่ยังไงก็ต้องรอดนะเพื่อนๆเออไม่ใช่เพื่อนๆน้องๆต้นไม้เพื่อนๆเขารออยู่นะรอดนะรอดนะ เพื่อนๆเขารอลุ้นอยู่นะเนี่ยจบละแค่นี้เอง ง่ายไหมล่ะเพื่อนๆ ห้าต้นก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยว ที่เหลือนี่เดี๋ยวผม ผสมใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินเนาะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ง่ายๆนะดินหมักนะใช้ดินหมักนะดินหมักเนี่ยจะมีปุ๋ยในตัวแล้ว มากหรือน้อยไม่รู้แต่มีแน่นอน ไม่ใช่ดินผสมนะดินหมักคือเกิดขบวนการ ความร้อนมาแล้วแล้วมี เชื้อราขาวแล้วแต่หมดไปแล้วแต่น่าจะยัง ดีอยู่กว่า ยังน่าจะมีหลงเหลืออยู่บ้างแต่ดีกว่าดินผสมแน่นอนเพราะว่าที่นี่ใช้แต่ดินหมักนะ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชม แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักนะ ปุ๋ยมาแล้วเนี่ยดูยังลืมจนได้เลยนะ ด้วยความที่รีบกลัวว่าเดี๋ยวเออมันจะเยินเยอะเกินไป แล้วพบกันคลิปต่อไปนะเพื่อนๆคนซ่อมรถปลูกผักครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ